สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยเนเล่านำครับผมอีสานพร้อมครับ วันนี้ได้หน่อไม้ดองมาครับ นี่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองโอ้โหหน่อไม้ดองคู่มือนี่ทันสมัยเลยเด้ ขายอยู่ห่างเลยครับพี่น้อง แต่สีมันขาว ขาวจะแบบ แบบอยากตกใจว่ะ มาครับมื้อนี้สิ พามาเฮ็ดเมนู ไก่บ้าน ผัด ไก่บ้านแกงคั่วหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนะครับผม แล้วพริกแกงเนี่ยนี่ครับผม จะมีข่าตะไคร้พริกมะกรูดครับผม กระเทียม กระชายครับผมพริกแห้งใหญ่พริกแห้งเล็กครับผม อันนี้แล้วก็กะปิด้วยครับ อันนี้คือพริกแกงครับผม แล้วก็ก็เดินกันจะไป ตำพริกแกงก่อนนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาตำพริกแกงกันก่อนครับผม อันนี้ก็กะปิครับผม ก่อนอื่นใส่เกลือลงไปนิดนึง พริกแห้งแดง ตำแบบที่ตำแบบสดๆเลย แบบบ่ต้องอ่ะ ถ้าอยากแดงก็เพิ่มลงไปหลายๆครับผม พริกนี่ครับพี่น้อง อยากเผ็ดก็ใส่ไปพริก อันนี้พริกอันนี้มันให้ความเผ็ดครับผมพริก อันนี้คือให้สีสันครับ โอเคครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปตำ ตำใกล้ละเอียดเลยครับพี่น้อง ทีนี้เราก็จะไม่ใส่เลยครับ กระชายครับผม หอมแดง เราจะตำแค่ แกงถ้วยเดียวครับแกงหม้อเดียวเราก็เลยตำมาเยอะ กะปิครับผม พริกไทย พริกไทยถ้าเป็นพริกไทย ขาวน่าจะดีครับผมแต่พริกไทย พริกไทยดำก็ใส่ได้ครับผมเนี่ยใส่พริกไทยตำต่อครับ ตำอันนี้ที่ว่าเสร็จโอเคครับพี่น้องตำก็ เริ่มละเอียดแล้วครับพี่น้อง แต่ผมบ่ได้พัด บ่ได้ตำให้มันละเอียด เมื่อย <laughs> หน่อไม้ดองผมเอาเอามาต้มก่อนครับพี่น้องนี่ เอา เอาหน่อไม้ดองมาต้มกันก่อน หน่อไม้ดองต้มเสร็จแล้วครับผม เทเลย ครับ ใส่ ก่อนอื่นเราก็เอาอันกะทิลงก่อนครับผม กะทิก็คือกะทิมันอยากเสียบ่วะ เราสิมาเคี่ยวกะทิให้กะทิแตกมัน กันนะครับพี่น้อง เคี่ยวไปจนกะทิ แตกมันแล้วเราก็สิใส่ พริกลงเลยครับพี่น้อง มากะทิแตกมันสิใส่พริกลงไปก่อน นี่ครับ กระบวยตักกันเลยเลย เราก็จะเคี่ยวพริกต่อครับ เคี่ยวไปให้มันเข้าไปแล้วเข้มข้น ครับเฮ้ย มันแห้งเราก็เติม ครับผม เราจะ คั่วไปจน ให้มันหอมมาเลย การคั่ว แกงคั่วกะทิ หน่อไม้ดอง ใส่ไก่บ้านครับผม นี่ เห็นป่ะสีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะบัดนี้ พริกก็พริกแกงก็ตำบ่บ่ได้ให้มันละเอียดครับผม เพราะเมื่อย แล้วผมก็จะเอาไก่ลงครับ ต่อมาเราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปครับผมจะแกงคั่วหน่อไม้ดอง เราจะแกงไม่เยอะครับผม แกงประมาณนี้ พอแล้ว ครับ ที่เหลือเก็บไว้โอเคครับผม เอ่อ ผมจะใส่ น้ำตาล หนึ่งช้อนครับผมแล้วแต่ใครจะใส่นะ ใครไม่อยากใส่ก็ได้น้ำตาล ชูรสใส่ ช้อนครึ่งเออครึ่งช้อน รสดีครับผมรสดี เอ่อจะใส่เกลือก็ได้จะใส่น้ำปลาก็ได้ครับ ใส่น้ำปลามันก็จะมีกลิ่นแรง อยู่นิดนึงผมจะใส่น้ำปลา นะครับ รอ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 มันเข้ากันก่อน รอมันค่อยๆเดือดแล้วค่อยเข้ากันครับผม เผ็ด เผ็ดแล้วก็จางเขาก็จะใส่เกลือครับผม อันนี้คือกระปุกเกลือฮะ ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปหน่อย ใส่น้ำตาลเพิ่มพอ การปรุง เครื่องปรุงแล้วแต่ใครชอบครับผม ถ้าไม่ชอบหวาน เราก็บ่ต้องใส่หวานครับผม เราก็ใส่ชูรสก็พอ ถ้าบ่ชอบหวาน ผู้ใดชอบก็ใส่ได้อาหารมันบ่ได้ค่อยตายตัว เริ่มเลยครับพี่น้อง มันๆเค็มๆฮ่าๆ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรอมันสุกก่อน เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนครับรอมันสุกก่อนครับปิดไว้ก่อน โอเคนี่ห้องก็ไป คือสิสุกเลย สิได้เลยครับพี่น้อง โอ้ยร้อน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  ได้ได้เลยครับพี่น้องเอ้ย ได้เลยครับแกงอะไร แกงอะไรวะ แกงคั่วหน่อไม้ดอง แกงแดงหน่อไม้ดองเดี๋ยวชิมมันก็ ทำไมไม่เอาช้อนกลาง เดี๋ยวเขาสิขี้เดียด ครับพี่น้องเอ่อ แล้วเลยครับ คลิปนี้ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งคือเก่าครับผม เพราะว่าได้เวลาเฮ็ดงานแล้วครับ ลูกค้าก็หลาย โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผมโอเคครับ